สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ฝูงชนในบริเวณลอและองค์จักรพรรดิลุกขึ้นยืนพร้อมกันทันที ทุกคนได้เห็นพลังของกรงเล็บทองของถังเหรินในระหว่างการแข่งขันก่อนหน้านี้ แม้แต่ชุดเกราะต่อสู้ก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของกรงเล็บทองได้ นับประสาอะไรกับหัวที่อ่อนแอของไต้หยุนเอ๋อ หัวของไต้หยุนเอ๋อกำลังจะถูกบดขยี้ด้วยกรงเล็บมังกรทอง แต่แล้วกรงเล็บมังกรทองก็หายไป และเปลี่ยนเป็นฝ่ามือของถังเหรินแทน เขาสับไปที่คอของเธอเบาๆ เพื่อให้เธออยู่ในสภาวะหมดสติ จักรพรรดิย่านเงินครามจางหายไป เจ้าหญิงก็ถูกวางไว้บนพื้น ใต้เย่หยานที่รีบออกไปก่อนหน้านี้ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาตกใจจนหัวใจแทบวาย ถ้าถังหลินฆ่ายุนเอ๋อ ก็ไม่มีใครบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ใต้เทียนหลิงรู้สึกไม่พอใจกับผลการแข่งขัน แต่เขาก็มีความรู้สึกโล่งใจ การแข่งขันจบลงอย่างกระทันหันยิ่งกว่านั้น มันไม่ใช่ฉากต่อสู้ที่น่าทึ่งเป็นพิเศษ เฉพาะผู้ฟังที่มีความรู้เท่านั้น ที่มองเห็นการต่อสู้ด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญนี้ ฝ่าบาท ใต้ยุนเอ๋อถูกหลอก เธอได้รับอิทธิพลจากการยั่วยุของฝ่ายตรงกันข้าม ไม่อย่างนั้นก็ยากที่จะบอกว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ฟางเอ๋อแสดงความคิดเห็นอย่างยุติธรรม คำว่ามันยากที่จะพูดที่กล่าวถึงนั้นแสดงถึงความเคารพต่อเจ้าหญิง แต่ทว่าแม้ว่าฟางเอ๋อจะแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา แต่เธอก็ยังคงเป็นพลเมืองของจักรวรรดิชิงหลัว ในความเป็นจริงไต้หยุนเอ๋อมีบทบาทก้าวร้าวตั้งแต่เริ่มการแข่งขัน ด้วยความสามารถพิเศษของเธอ ซึ่งเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเธอ เธอจึงเป็นฝ่ายรุกตลอดการแข่งขัน นอกจากวิญญาณโลกันแล้ว เธอได้ปลูกวิญญาณยุทธการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าดวงเนตรวิญญาณ วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ดูธรรมดานี้อันที่จริง มีชื่อเสียงเพราะเป็นหนึ่งในสองวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นของพรหมยุทธจิตวิญญาณน้ำแข็งหัวอยู่เห้าในตำนาน ซึ่งครอบครองทั้งรุ่นเมื่อหมื่นปีก่อน ดวงเนตรวิญญาณเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทจิตวิญญาณล้วนๆซึ่งมีผลอย่างมากในการยกระดับพลังจิตวิญญาณแม้ว่าต้ายุนเอ๋อยังเด็กอยู่แต่พลังทางจิตวิญญาณของเธอก็เข้าใกล้อาณาจักรจิตวิญญาณลึกในเวลาเดียวกันดวงเนตรวิญญาณของเธอมีทักษะสี่วิญญาณได้แก่การตรวจจับทางจิตวิญญาณการรบกวนทางจิตวิญญาณการโจมตีทางจิตวิญญาณและการอ่อนแอ ถังเหรินเผชิญกับการรบกวนทางจิตวิญญาณในระหว่างการเผชิญหน้าครั้งแรกในขณะที่การตรวจจับทางจิตวิญญาณปกคลุมร่างกายของเขาตลอดเวลา การตัดสินการต่อสู้ของต้ายุนเอ๋อนั้นแม่นยำมาโดยตลอดในระหว่างการปะทะครั้งที่สองเธอเริ่มโจมตีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นคือการโจมตีทางจิตวิญญาณถ้าทางโอเรนไม่ได้เตรียมพร้อมเขาจะต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ต้ายุนเอ๋อสูญเสียการควบคุมอารมณ์ของเธอ วิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทจิตวิญญาณนี้หายากมากและน่าสนใจอย่างมากหากต้ายุนเอ๋อใช้ความสามารถประเภทจิตวิญญาณของเธออย่างต่อเนื่องเพื่อปราบปรามถังเหรินและใช้พลังจิตวิญญาณของเขาถังเหรินจะเอาชนะเธอได้ยากขึ้น น่าเสียดายที่จิตตานุภาพของเจ้าหญิงไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับพรสวรรค์ตามธรรมชาติของเธอเธอถูกจับโดยแผนการของถังเหรินซึ่งทำให้การแข่งขันจบลง ถึงอย่างนั้นถังเหรินก็อดไม่ได้ที่จะเคารพเธออย่างลึกซึ้งพลังที่แสดงโดยเจ้าหญิงระหว่างการต่อสู้และพลังทางจิตวิญญาณที่น่าสนใจของเธอได้สร้างความประทับใจให้กับถังเหรินเสียงโห่ร้องดังก้องจากทุกทิศทุกทางการเยาะเย้ยดำเนินต่อไปเมื่อถังเหรินกลับไปที่บริเวณลอเขาใช้พลังวิญญาณเพื่อปิดหูจากความวุ่นวายของโลกภายนอกเขาจะลืมโลกภายนอกถ้าเขาไม่ได้ยินแต่จิตใจของเขายังคงทบทวนกระบวนการของการต่อสู้ก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้แจ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้ายุนเอ๋อได้คว้าโอกาสที่จะเปิดการโจมตีเมื่อเธอใช้ทักษะโรกันพิฆาตผลของพลังวิญญาณสามารถนำมาใช้ในเรื่องดังกล่าวได้ในระหว่างการต่อสู้ดวงเนตรปีศาจสีม่วงของเขาถูกใช้เป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณมาโดยตลอดแต่ในความเป็นจริงมันมีประโยชน์อื่นๆอีกมากสำหรับมันแต่ทว่าต้ายุนเอ๋อสามารถปลดปล่อยพลังทางจิตวิญญาณของเธอได้อย่างไร ถังเหรินอยากรู้อยากเห็นเพราะเห็นได้ชัดว่าพลังทางจิตวิญญาณของต้ายุนเอ๋อเหนือกว่าเขา อีกคนจากโรงเรียนสัปดาห์ถูกกำจัดเหลือเพียงสามคนณจุดนี้ถังเหรินเข้าสู่รอบสิบหกคนสุดท้ายได้อย่างง่ายดายการต่อสู้อันดุเดือดสุดท้ายก็จบลงและได้ผู้เข้าแข่งขันสิบหกคนสุดท้าย ถังเหรินหยวนเอินเย่ฮุยเซี่ยเซี่ยโรงเรียนซูไรเคอร์สามคนเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายแต่โรงเรียนสัปดาห์ก็มีสามคนนำโดยโรงเย่เข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายเหมือนกันสองสถาบันที่ยิ่งใหญ่ครองตำแหน่งหกอันดับแรกของผู้เข้าแข่งขันที่เหลือ จุดสุดยอดของการแข่งขันเดี่ยวของการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงคาดว่าจะเกิดขึ้นอีกในไม่ช้า การแข่งขันรอบต่อไปเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับทั้งสามคน จากโรงเรียนซือไหลเคอร์ถังหลินกำลังจะเผชิญหน้ากับราชาพยัคฆ์ใต้เย่หยาน ในขณะที่คู่ต่อสู้ของเซี่ยเซี่ยเป็นวิญญาจารย์ประเภทความว่องไวอื่นๆของโรงเรียนสัตว์ประหลาดราชาวายุหลินซาน รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเป็นการเผชิญหน้าที่สำคัญระหว่างโรงเรียนซือไหลเคอร์และโรงเรียนสัตว์ประหลาด ใครก็ตามที่สามารถได้เปรียบในรอบต่อไป ก็จะได้เปรียบในแต่ละแมตช์ทั้งสองนัดนั้น จะเป็นการต่อสู้ที่น่าเกรงขาม ราชาพยัคฆ์ใต้เย่หยานอยู่ในอันดับที่สองในบรรดาแปดราชาสวรรค์ ซึ่งเป็นรองแค่ราชามังกรหลงเย่ ราชาแห่งวายุหลินซาน อยู่ในอันดับที่สี่ในบรรดาแปดราชาสวรรค์ เขาแข็งแกร่งกว่าเถิงเถิงอย่างไม่ต้องสงสัย และคู่ต่อสู้ของเขาก็คือเซี่ยเซี่ย เห็นได้ชัดว่าพลังโดยรวมของเซี่ยเซี่ยนั้นด้อยกว่าหยวนเอินเย่ฮุยและเย่เจิ้งหยู แมตช์ที่จะมาถึงนี้จะเป็นการทดสอบที่บาดใจสำหรับเขา มีเสียงดังเกิดขึ้นและมีเสียงคนตะโกนว่าข้าไม่ยอมรับเรื่องนี้ นี่เป็นแจกันอันที่หกที่แต้ยุนเอ๋อได้กระแทกลงไป ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ เธอหวังว่าเธอจะมองหาทางเหรนและต่อสู้กับเขาอีกครั้งถ้าทำได้ แต่ทว่ามีผู้อาวุโสสองคนนั่งสงบอยู่ข้างนอกที่ประทับของจักรพรรดิของเธอ เป็นไปไม่ได้ที่องค์หญิงจะก้าวออกจากห้องของเธอ พร้อมกับการปรากฏตัวของพวกเขา ข้าไม่ยอมรับเรื่องนี้ ข้าถูกหลอก ไอ้เจ้าบ้าคนนั้นเจ้าเล่ห์เกินไปถังเหรน ไอ้บ้า เจ้า รอข้าก่อน ใต้ยุนเอ๋อโกรธเคือง เมื่อเธอนึกถึงรอยยิ้มชั่วร้ายบนใบหน้าของถังเหรน และดวงตาของเขาที่ดูอ่อนโยนและชัดเจน แต่ดูเหมือนจะเยาะเย้ยเธอเสมอ เจ้าบ้า ข้าแพ้ได้ยังไง ในลักษณะที่ไม่เป็นธรรมเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าข้าเป็นคนที่อยู่เหนือกว่า ไอ้เจ้าบ้าคนนั้นฉลาดแกมโกงเกินไป มันยั่วยุข้าทำให้ข้าโกรธเคือง เธอจะโน้มน้าวตัวเองเป็นอย่างอื่นได้อย่างไร แผนเดิมของเธอคือการแสดงที่ยอดเยี่ยมในการแข่งขัน และอวดความสามารถของสาวน้อยเวทมนต์ของเธอ เพื่อรับเสียงปรบมือและดอกไม้สดจำนวนนับไม่ถ้วนถึงกระนั้น เธอไม่ได้คาดหวังว่าจะพ่ายแพ้อย่างไร้ความหวัง เหตุการณ์นี้จะไม่กดขี่เจ้าหญิงได้อย่างไร เอาละหยุดเอ๋อหยุดได้แล้ว พี่หลงจะล้างแค้นให้เจ้าในภายหลัง หลงเย่และต้าเย่หยานเดินเข้าไปในห้องพร้อมกัน จากด้านนอกในขณะนั้น ดวงตาของต้ายุนเอ๋อกลายเป็นสีแดงทันที ที่เธอเห็นพวกเขา ร่างกายของเธอพุ่งผ่านขณะที่เธอกระโจนไปที่ด้านหน้าของเขา และดึงแขนเสื้อของเขา พี่ชายหลง ข้าปฏิเสธที่จะยอมรับสิ่งนี้ ข้าไม่ควรที่จะแพ้คนชั่วคนนั้น เขาเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงเกินไป เขาหลอกข้า ถ้าตอนนั้นข้าระมัดระวังมากกว่านี้ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะจับข้าได้ เขาจะหมดแรงน้อยกว่าข้าได้อย่างไร ถ้าข้าต่อสู้กับเขาในเมื่อข้าเป็นคนที่มีวิญญาณยุทธคู่ ข้าสามารถเอาชนะเขาได้เพียงแค่ใช้ดวงเนตรวิญญาณเพื่อรบกวนเขาอย่างต่อเนื่อง การแสดงออกของใต้เย่หยานกลายเป็นเคร่งขรึม หยุดสักทีเถอะน้องสาว เจ้าไม่ได้แพ้เขา แต่เพื่อตัวเจ้าเองแทนที่จะโทษคนอื่น ทำไมเจ้าไม่คิดถึงความผิดพลาดของตัวเองบ้างล่ะ ทำไมเจ้าถึงถูกหลอกง่ายจัง ถ้าอารมณ์ของเจ้าค่อนข้างคงที่ เขาจะยังสามารถใช้ประโยชน์จากเจ้าได้หรือไม่ นอกจากนี้ทางหลินไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เจ้าคิด ใต้ยุนเอ๋อ มุ่ยริมฝีปากเล็กๆของเธอพูดขึ้นว่า พี่ชายซี ท่านเข้าข้างอีกฝ่ายได้ยังไง ท่านเป็นพี่ชายของข้าหรือพี่ชายของเขา ข้าไม่รักท่านแล้ว หลงเย่หัวเราะออกมาขณะที่แตะหัวใต้ยุนเอ๋อ เอาละเจ้าหญิงน้อยของข้า พี่ชายสี่ของเจ้าจะล้างแค้นให้เจ้าในไม่ช้า ถ้าเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ พี่ชายหลงจะช่วยเจ้าล้างแค้นเอง เจ้าต้องทำตัวให้มั่นคง เจ้าหญิงน้อยของเราจะต้องทำตัวมั่นคง อย่าโกรธเลยการแสดงของเจ้าในวันนี้ค่อนข้างน่าประทับใจอยู่แล้ว ใบหน้าของใต้ยุนเอ๋อยังคงท้าทาย พี่ชายหลง หากเราได้พบกับถังหลินอีกครั้งในระหว่างการแข่งขันแบบสองต่อสอง ท่านต้องช่วยสอนบทเรียนให้เขา ท่านจะช่วยข้าตรึงเขา และข้าจะกระทืบเขาอย่างดุเดือด เพื่อระบายความโกรธของข้า ใต้เย่หยานไม่สามารถช่วยปกปิดใบหน้าด้วยมือของเขาได้ เมื่อได้ยินโลกของเธอ เขาไม่สามารถยืนมองเธอในสายตาได้ เจ้าหญิงน้อย เจ้าคือเจ้าหญิงนะ เสียมารยาทแบบนี้ได้ยังไง ใต้ยุนเอ๋อพูดหยาบคายว่า ข้าไม่สน ข้าจะระบายความโกรธของข้าออกไป แม้ว่าท่านพ่อจะขังข้าไว้คนเดียว ข้าก็จะทุบตีเจ้าคนนั้นอยู่ดี มีเสียงจามดังๆเกิดขึ้นที่ห้องถังโอเหรน เขาจามในขณะที่เขาเตรียมทำสมาธิ เขารู้สึกสงบในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา หรือกล่าวอีกในหนึ่งคือเขาตั้งใจให้ตัวเองรักษาอารมณ์ของเขาให้สงบ นับตั้งแต่ที่กูเย่ห่างเหินจากเขาเมื่อวันก่อน เขายังคงรักษาอารมณ์ของเขาในสภาพเช่นนี้ เขาเข้าใจว่าในฐานะผู้นำ เขาไม่สามารถปล่อยให้อารมณ์ของเขาส่งผลต่อการแข่งขันได้ ในห้องถัดไป กูเย่นั่งบนโซฟาของเธอ สายตาของเธอดูสงบ เธอวางมือบนท้องส่วนล่างของเธอ และดูเหมือนจะครุ่นคิด จู่ๆไฟในห้องก็หรี่ลงครู่หนึ่ง ร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาในห้องอย่างเงียบเชียบ มันเป็นผู้หญิงที่สวมชุดยาวสีม่วง เธอมีรูปร่างที่สวยงาม ด้วยผมยาวลาเวนเดอร์ที่พาดลงมาที่หลังของเธอ แม้แต่ดวงตาของเธอก็ยังเป็นสีม่วง มันเป็นภาพที่แปลกมาก เธอโบกมือขวาของเธอ ชั้นของแสงสีม่วงกระเพื่อมทันทีในห้องจากนั้น เธอก็เดินไปที่ด้านหน้าของกูเย่ ด้วยขั้นตอนช้าๆ เธอคุกเข่าลงและพูดด้วยความเคารพ นายท่าน การสืบสวนเป็นอย่างไรบ้างกูเย่ถามอย่างเฉยเมย หญิงในชุดสีม่วงตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าจากการสืบสวนของเราวิญญาณยุทธการต่อสู้ของราชามังกรภูเขาหลงเย่ไม่ได้เกิดมาโดยเนื้อแท้แต่เขาได้รับความสามารถบางอย่างที่คล้ายกับความสามารถที่สืบทอดมาซึ่งจากนั้นก็ใส่เข้าไปในร่างกายของเขาและเปลี่ยนร่างและเลือดของเขาเรากำลังค้นหาดินแดนมรดกแห่งนี้มีผู้มีอำนาจบางคนจากโรงเรียนสัตว์ประหลาดที่มีพลังโดดเด่นเป็นพิเศษไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเราที่จะรวบรวมกำลังและพุ่งเข้าใส่สถานที่นั้นด้วยกำลังแต่ทว่าเราจะทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะซ่อนตัว อย่ารีบร้อนเพื่อเตือนศัตรูก่อนกูเย่โบกมือของเธอเราจะมองหาโอกาสอีกครั้งในตอนนั้นเราจะเห็นหลงเย่แสดงพลังของเขาในภายหลังข้าไม่รู้สึกว่ารัศมีของดินแดนมรดกน่าจะเป็นสถานที่ที่คล้ายกับช่องว่างถ้าที่นั่นมีสายเลือดของราชามังกรภูเขาบางทีสิ่งของที่ข้าทำหายก็อยู่ที่นั่นด้วย ความแข็งแกร่งของข้าถูกผนึกอีกครั้งข้ากำลังจัดระเบียบทุกอย่างทีละขั้นตอนและข้าได้เสร็จสิ้นขั้นตอนแรกแล้วในขณะนี้ข้ายังต้องการเวลาอยู่แต่ถ้าข้าสามารถหาของที่ข้าทำหายได้ในตอนแรกมันจะเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้นตกลงนายหญิงเราจะมองหาโอกาสอีกครั้งประธานใหญ่โรงเรียนสัตว์ประหลาดน่าจะเข้าร่วมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงนั่นควรเป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบของเราข้าจะตรวจสอบเพิ่มเติมในตอนนั้นเพื่อดูว่าข้าสามารถหาเบาะแสอะไรได้หรือไม่ ตกลงเจ้าออกไปก่อนกูเย่โบกมือของเธอผู้หญิงในชุดสีม่วงกลายเป็นสายน้ำสีม่วงที่แกว่งไปมาตามร่างกายของเธอได้หายตัวไปโดยไม่มีเสียง กูเย่ยืนขึ้นและเดินไปที่ด้านหน้าของหน้าต่างเธอมองออกไปในระยะไกลและหันศีรษะไปทางห้องของถังหลินโดยไม่รู้ตัว บนเกาะเทพสมุทรที่โรงเรียนซือไหลเคอร์นาเอ๋อนั่งบนชิงช้าที่โยกไปมาเบาๆขาคู่เล็กๆของเธอที่มีผิวสีซีดปรากฏอยู่ภายนอกขณะที่ผมสีเงินยาวของเธอห้อยลงมาและปลิวไปตามสายลม ในตาโตของเธอหรี่ลงเล็กน้อย ข้าหวังว่าจะได้เข้าร่วมกับพี่ชายในจักรวรรดิชิงหลัว เธอสัญญากับข้าว่าจะไม่ทำร้ายพี่ชายก่อนถึงวันนั้น ถ้าข้าไม่ต้องการพลังมากกว่านี้เพื่อปราบเธอข้าก็จะอยู่ที่นั่นด้วยพี่ชายท่านต้องกลับมาอย่างปลอดภัยข้าคิดถึงท่านมากภายในจักรวรรดิชิงหลัว วันนี้เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายในแปดนัดสุดท้ายท่านพี่มีตั๋วเพิ่มไหมข้าจะจ่ายให้ท่านไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ เจ้ากำลังพูดอะไร ข้าไม่มีเลย ถึงแม้ว่าข้าจะมีข้าก็ไม่ขายมัน ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับการแข่งขันในปีนี้ นี่คือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ระหว่างโรงเรียนสัตว์ประหลาดกับโรงเรียนซือไดเคอร์ ข้ายอมสละชีวิตไม่กี่ปีเพื่อชมการแข่งขันสด นี่มันน่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว เจ้าพูดถูก ใครจะคิดว่าการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย จาก แปด นัดที่เหลือจะน่าตื่นเต้นขนาดนี้ ข้าได้ยินมาว่า สอง ใน แปด นัดนั้น มีการต่อสู้ระหว่างโรงเรียนสัตว์ประหลาดกับโรงเรียนซือไรเคอร์ ผู้นำของโรงเรียนซือไรเคอร์กำลังจะต่อสู้กับองค์ชายซี องค์ชายซีก็จะต้องชนะอย่างแน่นอน ข้าคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น ฟางเอ๋อสวมเสื้อคลุมขนาดใหญ่พอที่จะปกปิดศีรษะและใบหน้าของเธอขณะที่เธอเดินไปตามถนน จะมีการหารือเกี่ยวกับการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่จะมาถึงในแปดนัดสุดท้ายที่ดังก้องอยู่ในหูของเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อความคิดเห็นระหว่างโรงเรียนสัตว์ประหลาดกับโรงเรียนซือไรเคอร์ ว่าโรงเรียนสัตว์ประหลาดสามารถเอาชนะโรงเรียนซือไรเคอร์ในสองนัดของวันนี้ได้หรือไม่ แม้แต่ฟางเอ๋อก็ไม่สามารถทำนายผลลัพธ์ได้ ทางเลือกของเธอคงเป็นโรงเรียนสัตว์ประหลาด เธอมีจิตใจรักชาติแต่ทว่าเธอเป็นกลางในการตัดสินของเธอ พลังของทางหลินผู้นำของโรงเรียนซือไรเคอร์ยังคงเป็นปริศนา เนื่องจากไม่มีใครได้เห็นทักษะของเขาตั้งแต่เริ่มต้น จริงๆแล้วเถาวัลย์นั้นคืออะไร การแข่งขันสิ้นสุดลงทันที หลังจากที่เถาวัลย์ถูกปล่อยออกมาในนัดที่แล้ว ราชาพยัคฆ์ใต้เย่หยานเป็นองค์ชายสี่ เขาอยู่ในอันดับที่สองในบรรดาแปดราชาสวรรค์ และยังเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดอีกด้วย เขามีมรดกทางสายเลือดของราชวงศ์ แต่เขาสามารถเอาชนะทางโอรินได้หรือไม่ สำหรับการต่อสู้อื่นๆ พวกเขาตื่นเต้นและน่าสนใจจริงๆ ดูเหมือนจะมีวิญญาจารย์ประเภทว่องไวเพียงคนเดียวในโรงเรียนซือไดเคอร์ ความเร็วและความสามารถในการต่อสู้ที่เขาแสดง ระหว่างการแข่งขันครั้งก่อนนั้นน่าประทับใจในทำนองเดียวกัน เขาก็ซ่อนอะไรบางอย่างไว้เช่นกัน การต่อสู้ของเขากับราชาวายุหลินซานนั้น คล้ายกับการปะทะกันของไททันอย่างไม่ต้องสงสัย คงเป็นการยากที่จะบอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ แน่นอนว่าหลินซานที่เป็นเจ้าของก่อต่อสู้ระดับหนึ่งคำจะมีโอกาสชนะมากกว่า ประชาชนต่างหลงใหลในการเผชิญหน้าของสองสถาบันที่ยิ่งใหญ่อันที่จริง พวกเขาทั้งหมดละเลยความจริงที่ว่านักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์มีอายุเพียง สิบห้า ปี แม้ว่าโรงเย่จะสามารถเป็นแชมป์ของการแข่งขันแต่ละรายการในตอนท้ายได้ ทางหลินก็ถือว่าชนะหากเขาไปถึงรอบชิงชนะเลิศ หากพวกเขาอายุเท่ากันและทางหลินเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียว มันจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากในการประเมิน เธอหวังว่าองค์ชายสี่จะเอาชนะทางหลินได้ในวันนี้ เขาก็จะปกป้องชื่อเสียงของโรงเรียนสัปดาห์เช่นกัน ขณะที่เธอกำลังเดินเล่นอยู่ทันใดนั้นฟางเอ๋อก็รู้ว่ามีร่างหนึ่งออกมาจากร้านข้างหน้า เธอหยุดเดินโดยสัญชาตญาณ ร่างนั้นผอมเพรียวและสูงกว่าเธอมาก เขาสวมหมวกที่ปกปิดใบหน้าส่วนใหญ่ของเขาแต่ทว่าฟางเอ๋อยังสามารถเห็นด้านข้างของใบหน้าของเขาจากมุมที่เธอยืน เนื่องจากความสูงของเขาฟางเอ๋อตกตะลึงเมื่อเห็นเขาเพราะเธอจำเขาได้ในทันที นั่น นั่นใช่ถังเหรินหรือไม่ เธอเดินตามถังเหรินอย่างเร่งรีบ เมื่อเธอหันหัวไปด้านข้างเธอสังเกตเห็นว่าร้านนั้นขายโลหะหายาก เขามาที่นี่เพื่อซื้อโลหะหายากหรือไม่ ทำไมเขาถึงมีอารมณ์สบายๆและไร้กังวล ในเมื่อพรุ่งนี้จะเป็นรอบ สิบหก คนสุดท้าย ถังเหรินอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างดีในขณะนี้ เขาได้รับแจ้งจากร้านค้าว่ามีโลหะหายากชุดใหม่มาถึงแล้ว เขามาที่ร้านนี้เพื่อรับโลหะหายากชุดใหม่ ราคาของโลหะหายากกลุ่มนี้มีราคาสมเหตุสมผลเขาสามารถใช้มันเพื่อสร้างเกราะต่อสู้ระดับสองคำสำหรับสหายของเขาในอนาคต หลังจากผ่านกระบวนการปรับแต่งบางอย่าง พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เขาจะได้พบกับองค์ชายสีในการแข่งขัน คู่ต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย มีพลังมากกว่าใครๆที่เขาเคยเผชิญมาก่อน แต่ทว่าอารมณ์ของเขาแทบไม่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากเป็นผนึกทางอารมณ์ที่ทำให้เขาสามารถรักษาสภาวะสงบได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ